อ่าเราเรียนในหน่วยร่างกายมหัศจรรย์นะคะ ร่างกายมหัศจรรย์ด้านนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับร่างกายของเราเป็นด้านเด็กผู้หญิง อันนี้ก็เด็กผู้ชายเหมือนกับอันนี้เลย อันนี้เด็กผู้ชาย อันนี้เด็กผู้หญิง อ่ะ body แปลว่าร่างกาย girl แปลว่าผู้หญิง ต่อไป body แปลว่าร่างกาย boy แปลว่าผู้ชาย อันนี้ เด็กผู้หญิงพูดว่าอะไรคะ girl และนี่ล่ะคะ อันนี้ boy เด็กผู้ชาย อันนี้ boy อันนี้ girl body ร่างกาย hair แปลว่าอะไรคะ hair แปลว่าผม face แปลว่าอะไรคะ หน้า face แปลว่าหน้า ศีรษะภาษาอังกฤษ head ศีรษะ เท้าภาษาอังกฤษพูดว่าอะไรคะ foot เท้า mouth ปาก arm แขน hand มือ ear หู nose จมูก leg ขา eye ตา อ่ะ ใบงานวันนี้นะคะ ให้เด็กๆเขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ ตามรอยเส้นประและระบายสีให้สวยงามนะคะ ทำได้ไหมคะ ทำได้ใช่ไหมคะ อ่ะก่อนอื่นเด็กๆลุกขึ้นยืนค่ะ ยืนประจำที่ค่ะ ใครออกจากที่ มีตำแหน่งของตัวเองนะคะ อ่ะพร้อมกันค่ะ Head shoulder knee and toe knee and toe Head shoulder knee and toe Knee and toe and eye and ear and mouth and nose. Head, shoulder, knee and toe, knee and toe. อ่ะเสียงดังๆฟังชัดค่ะ Head, shoulder, knee and toe, knee and toe, and eye and ear and mouth and nose. Head, shoulder, knee and toe, knee and toe. ตบมือให้ตัวเองค่ะ อ่าแล้วนั่งค่ะ เดี๋ยวครูมิ้นนั่งลงก่อนนะคะ เดี๋ยวครูมิ้นจะแจกใบงานให้นะคะ ก่อนอื่นก่อนจะแจกใบงาน เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมการศึกษากันนะคะ เดี๋ยวครูมิ้นจะเก็บลูกศรนะคะ ถือคนละอันค่ะ อย่าแกะนะคะ อย่าแกะกาวนะคะ ถือคนละอันค่ะ อ่ะ อ่ะ เด็กๆคะ เด็กๆจ๋า จ๋า อ่ะ แฟรงค์ครับ มาติดครับ แฟรงค์ติดอะไรดีครับ เอาลูกศรชี้ไปที่ไหนดีเร็ว หูไหมครับ เอาเร็วเลือกเร็วครับ เอาลูกศรแปะเลย เอาลูกศรแปะ ชี้ไปทางมือทำยังไง อ่า เก่งมากเลยค่ะ นั่งลง ต่อไปกองขวัญค่ะ เอาลูกศรชี้ไปที่ไหนดีคะ อ่าชี้เลยค่ะ กดเลยค่ะ อ่า เก่งมากเลยค่ะ ผม ต่อไปน้องเพลงค่ะ ลูกศรชี้ไปที่ไหนดีคะ ตาเหรอคะ อ่าตาเก่งมากค่ะ ต่อไปน้องพี ครับ ลูกศรชี้ไปที่ไหนดีคะ เอาปากเหรอคะชี้ไปที่ปาก เก่งมากเลยครับไป ต่อไปน้องมิลินค่ะ ลูกศรชี้ไปที่ไหนดีคะ ไปที่เท้าเหรอคะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปโชอี้ค่ะ โชอี้ลูกศรชี้ไปที่ไหนดีคะ ส่วนประกอบของร่างกายของเรา จมูกเอาชี้ไปหาจมูกค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปน้องกราฟครับ มาเร็ว มีผม มีตา มีจมูก มีปาก มีคาง มีแขน น้องกราฟจะชี้หาอะไรดีครับ ระหว่างหูกับขาค่ะ เอาอะไรดีคะ อ่ะขาชี้มาค่ะ อ่ะเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปน้องคิมค่ะ ชี้ที่หูค่ะ อ่ะชี้ที่หูเร็ว เอาลูกศรหันมาชี้ที่หู เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ นั่งตัวตรง เท้าชิดกัน ไม่คุยกันทั้งหมดแถวตรง ยืดตัวตรง เพนเพนเล่นดีๆค่ะ อย่าแกล้งเพื่อน ต่อไปค่ะ เคฟค่ะ เคฟชี้ไปที่ไหนดีคะ เจ้าลูกศรชี้ไปที่ไหนผมเหรอคะ เอาชี้เลยค่ะ อ่าเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปดิชาค่ะ ลูกศรชี้ไปที่ไหนดีคะ ปากอาชี้เลยค่ะ อ่าเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปชอนค่ะ ชอนมาครับ ลูกศรชี้ไปที่ไหนดีคะ จมูกเหรอคะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปอาเตอร์ค่ะ ลูกศรชี้ไปที่เท้าค่ะ อ่ะชี้เลยค่ะ เก่งจังเลยค่ะพัตเตอร์ พัตเตอร์เก่งจังเลยค่ะ เด็กๆตบมือให้กับตัวเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะ เมื่อกี้เราเรียนเกี่ยวกับส่วนประกอบของร่างกายของเรามีอะไรคะ มีผม มี ตา มีจมูก มีปาก มีหู มีแขน มีขา มีมือ มีเท้า อ่ะเด็กๆนั่งให้เรียบร้อยค่ะ